ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพัฒนานีพัฒนิวค่ะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบสรุปผลการขายของ 7-Eleven นะคะ ค่ะ หัวข้อที่เราจะมาวิเคราะห์กันวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือ Contact Diagram ค่ะ ต่อมาก็คือ Data Flow Diagram นะคะ แล้วก็หัวข้อที่ 3 ก็คือ Data Dictionary ค่ะ อันสุดท้ายก็จะเป็น Flow Chart Diagram นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างเกี่ยวกับ Contact Diagram กันเลยนะคะ อันแรกจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ใช้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเลย อันที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบสารสนเทศนะคะ จะมีเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีสี่เหลี่ยมซ้อนอยู่ข้างบนเล็กๆอีกนิดนึงนะ แล้วก็อันที่ 3 จะเป็นวงกลมแล้วก็มีลูกศรชี้เข้าคือ input ค่ะ เป็นเกี่ยวกับการนำข้อมูลเข้านะคะ แล้วก็วงอันสุดท้ายเป็นวงกลมแล้วก็ลูกศรชี้ออก คือเป็นเกี่ยวกับ เอ้ยเขาเรียกว่า output ค่ะ เป็นการนำข้อมูลออกนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมาแล้วก็มาดู contact diagram เกี่ยวกับระบบสรุปการขายกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือผู้ใช้งานระบบผู้บริหาร แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นระบบสรุปผลการขายนะคะ ด้านขวาจะเป็นผู้ดูแลระบบค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพนักงานขาย มาดูที่ผู้ดูแลระบบก่อนเลยนะคะ ผู้ดูแลระบบก็จะคอยเวลาจะคอย search ข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลสรุปการเข้าใช้งานนะคะของพนักงาน search เข้าไปแล้วแล้วเขาก็จะได้ข้อมูลการเข้าใช้งานออกมา พนักงานขายก็คือจะคอยคีย์ข้อมูลเข้าระบบข้อมูลเกี่ยวกับการขายสินค้าในแต่ละวันค่ะ เข้าไปในระบบสรุปผลการขาย ระบบก็จะประมวลออกมาเป็นรายงานสรุปผลการขายค่ะ จากนั้นก็จะระบบสรุปผลการขายก็จะคอยส่งข้อมูลสรุปการขายไปให้ผู้บริหารนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโครงสร้างของData Flow นะคะ ค่ะ อันแรกก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้ใช้นะคะ อันที่สองก็จะคือเป็น Data Store นะคะ เป็นเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็อันต่อมาเป็นลูกศรชี้เข้ากับชี้ออกสวนทางกันก็คือเป็น Data Flow ก็input output นั่นเองค่ะ อันสุดท้ายจะเป็นตัวประมวลผลค่ะ เป็นเกี่ยวกับการปรับปรุงคลังสินค้านะคะ ค่ะ ต่อมา อันนี้จะเป็น Data Flow เกี่ยวกับ ระบบสรุปผลการขายค่ะ อันแรกก็จะมีทั้งหมด 3 อัน มีทั้งหมด 3 หัวข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ พนักงานฝ่ายขาย ระบบสรุปการขาย แล้วก็ประวัติการขายนะคะ ค่ะ พนักงานฝ่ายขายเนี่ย เมื่อก็จะส่งข้อมูลการขายเนี่ย ไปยังระบบสรุปผลการขาย จากนั้นระบบสรุปผลการขายเนี่ย ก็จะปรับปรุงข้อมูล แล้วก็เอาพุตออกมาไปที่ ประวัติการขาย พอปรับปรุงเสร็จก็จะบันทึกเอาไว้ แล้วก็ส่งข้อมูลที่ปรับปรุงแล้วเนี่ย ไปยังระบบที่สรุปผลการขาย ไปยังระบบสรุปผลการขายนะคะ แล้วก็ จะ เอาพุตออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เข้าไปส่งไปให้พนักงานฝ่ายขายค่ะ ก็จะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ข้อมูล การขายที่ปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็น Data Flow ในเลเวลที่ 1 นะคะ อันนี้ก็จะยุ่งยากกว่าเดิมนิดหนึ่ง ก็คือ ฝ่ายขายเนี่ย มันจะมีฝ่ายขาย มีการบันทึกข้อมูลการขาย มีข้อมูลการขาย มีการตรวจสอบข้อมูลการขาย โดยที่ฝ่ายขายเนี่ยก็จะส่งข้อมูลการขายนะคะ ไปที่การบันทึกข้อมูลการขาย จากนั้นเนี่ย พอบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บก็จะ เอาพุตออกมาเป็นข้อมูลการขายที่เราได้ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว เข้ามายังข้อมูลการขาย จากนั้นก็จะบันทึกข้อมูลเอาไว้ แล้วก็ ส่งกลับมาที่การบันทึกข้อมูลการขาย ค่ะ เสร็จแล้วก็ จะมีการ ส่งไปให้ฝ่ายขายอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นข้อมูลที่เราได้ปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเมื่อเวลาฝ่ายขายเนี่ยต้องการที่จะสืบค้นข้อมูลอะไรเนี่ย ก็จะมาสืบค้นที่การตรวจสอบข้อมูลการขายค่ะ จะส่งเข้ามาว่าอยากทราบอะไร ก็จะส่งเข้ามาในการตรวจสอบข้อมูลการขาย จากนั้นการตรวจสอบข้อมูลการขายเนี่ยก็จะเอาพุตออกไปที่ ข้อมูลการขาย เมื่อเจอ ข้อมูลที่เราต้องการแล้วเนี่ย มันก็จะออกมาเอาพุตออกมากลับมาที่การตรวจสอบข้อมูลการขายอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยส่งไปทางฝ่ายขายค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นส่วนของ Data Dictionary นะคะ อันแรกคือ ranking ค่ะ เป็นลำดับของข้อมูลนะคะ ข้อ 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ field name ก็คือเป็นชื่อของข้อมูลนั้นๆนะคะ เช่น user ID password name อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นdata type คือเป็นการเป็นข้อมูล เป็นการแยกข้อมูลนะคะว่า เป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Field size นี่คือเป็นการกำหนดข้อมูลว่าไม่ควรเกิน 20 ตัวอักษร ไม่ควรเกินกี่ตัวอักษร กี่ตัวอักษรค่ะ null นี่เหมือนเป็นดอกจันค่ะ เป็นเหมือนแบบข้อมูลเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ค่ะ อันสุดท้ายคือ description เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆว่า คืออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันแรกนะคะ ข้อแรกคือเป็น user ID ก็จะ data type นี่ก็จะเป็น int ค่ะ เป็นตัวอักษร เอ้ย เป็นตัวเลข ใช่ แล้วก็จะมี field size ได้แค่ 20 ค่ะ ได้ 20 ตัวอักษรเท่านั้น เป็นรหัสพนักงานนะคะ ต่อมาค่ะ password ค่ะ password เราก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ ไม่เกิน 10 ตัวอักษรค่ะ เป็นรหัสผ่านนั่นเอง อันที่ 3 คือชื่อพนักงานค่ะ name ใส่มี field size ได้ 100 ตัวอักษรค่ะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็นรหัสสินค้าค่ะ เป็นโค้ดนั่นเองนะคะ จะเป็นdata type ก็จะเป็น int เป็นตัวอักษรนะคะ 40 ตัวอักษรค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ flow chart แล้วนะคะ ค่ะ ขั้นแรกก็จะเป็นstart ค่ะ เริ่มแรกเนี่ยพนักงานก็จะต้องกรอก user ID แล้วก็รหัสผ่านนะคะ แล้วระบบก็จะตรวจสอบรหัสผ่าน จากนั้นถ้าผ่านก็คือจะไปที่รายงานสรุปการขายเลย ถ้าไม่ผ่านก็จะตีย้อนกลับขึ้นไปที่ให้กรอกข้อมูล เอ้ยกรอก user ID และรหัสผ่านใหม่ค่ะ จากนั้นรายการสรุปผลการขายเนี่ยก็จะแยกออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือเป็นแบบรายวันกับรายเดือน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายเดือนกันก่อนนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือเลือกรายการสรุปผลการขายออกมา จากนั้นก็แยกเป็น 2 อันก็คือจะเลือกวิเคราะห์ทั้งเลือกสินค้าทั้งหมดเลย หรือว่าจะเฉพาะเจาะจงเป็นชนิดสินค้าก็ได้ค่ะ จากนั้นจะเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยก็ต้อง ต้องกรอกรหัส ก่อนนะคะ พอกรอกรหัสสินค้า จากนั้น ระบบก็จะประมวลผล ถ้าผ่าน ก็คือได้รายงานสรุปผลการขายออกมาเลย อย่างเช่นข้างล่างตรงนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านก็คือ ก็ต้องกรอกรหัสสินค้าใหม่นั่นเองค่ะ ถ้าเลือกสินค้า ถ้าเลือกเป็นฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นเลือกสินค้าทั้งหมดเนี่ย ก็จะ เลือกแล้วก็ได้ออกมาเป็น สรุปผลการขายได้เลย ค่ะ แล้วก็อย่างรายวันก็เหมือนกันนะคะ จะมีสินค้าทั้งหมด เลือกสินค้าทั้งหมดได้ หรือว่าเลือกเฉพาะเจาะจงสินค้าก็ได้ ถ้าเลือกเฉพาะเจาะจงสินค้าเนี่ยก็ต้องกรอกรหัสสินค้า ให้ระบบประมวลผล ผ่าน พอประมวลผลผ่านปุ๊บก็จะได้ รายงานสรุปการขายนั่นเอง แต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องกรอกรหัสสินค้าใหม่ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวปณวีพัฒน์ริวนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ รับฟังมาจนจบนะคะ ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ